สวัสดีครับ ผมธานีธานีนครนะครับ เจ้าของผลงานเพลงพ่อไม้เปิดใจ แต่วันนี้นะครับมาถ่าย เอ็ม วี ที่ นนทบุรีนะครับ เอ็ม วี เพลงใหม่ ชื่อว่าเพลงไม่มีหญิงใดโดนใจเท่าเมียนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ธานีธานีนครอยู่กับ Aiyaamazing นะครับผม โดยพี่ Phirom SiTammarat หรือพี่เบิ้มนะครับเป็นผู้ดูแล กองถ่ายและก็ถ่ายทำนะครับผมเราทำด้วยใจรักนะครับเร็วๆนี้นะครับแฟนๆเพลงทุกท่านนะครับรอติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมธานีธานีนครกราบลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในเพลงไม่มีหญิงใดโดนใจเท่าเมียสวัสดีครับ